กระเซ็นบ้าง
เออ
เออเนี่ยไม่กระเซ็นเลยเห็นปะ
รู้ป่ะ10 เซน11 เซนเลยอะ
แน่10ประมาณ10ก็กระเซ็นจากเยอะกว่าเมื่อกี้
แต่รู้สึกว่ามันจะแรงสุดเลย รู้ป่ะ10 เซน11 เซนเลยอะ
10ประมาณ10อ่ะ
ไปเรียกครับ โด
ก็ไกลกว่าก็ไกลเล็กเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ ตอนแรก10ป่ะ
ไอเอียงเนี้ยมึงบอกเออมันก็โอเคอยู่อะ อุ้ย อุ้ยเหี้ย
โอ้โหเหี้ยมันก็แรง
เหี้ยมันก็ไม่แรง
ก็ไกลกว่าแต่น้ำจะไป
เออไกลไกลกว่า
ก็วนก็วนแต่ไปเล่นก็ต้องไกล
เ
เห็นว่าเห็นว่า
ชัดเลยน้ำมันไหลไปอีกทางอ่ะเกมตั้งกล้อง
ตัวใหญ่ไปเล็ก
เออน้ำมันไหลไปน้ำมันไหลไป
ใหญ่ไปเล็กไม่รู้
น้ำมันไหลไปหลังน้ำมันไหลไปหลังไปตั้งกล้องหน้า
เอาเร็วดิ โอ้ย ประมาณ 9
เย้ สวยเลยสวยไง
ไป